กองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธและโดรนโจมตีโรงงานพลังงานของยูเครนใน 5 ภูมิภาค ทั้งโดเนตสก์ทางภาคตะวันออก ซาโปริเซีย ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ คีโรโวราดทางตอนกลาง และอีวาโนฟานคลิฟทางตะวันตก นับเป็นครั้งที่ 6 ที่รัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของพลเรือน ด้านผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนยืนยันว่าสามารถยิงขีปนาวุธรัสเซียตก 35 ลูก จากทั้งหมด 53 ลูก และยิงโดรนรัสเซียได้ 46 ลูกจาก 47 ลูก โดยมีรายงานเบื้องต้นว่าจากการโจมตีที่คาคิฟพบผู้ได้รับบาดเจ็บ 12 คน โดยเป็นเด็ก 8 คนและสตรีมีครรภ์ 1 คน ทั้งหมดได้รับความช่วยเหลือจากทางการแพทย์แล้ว นายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวนิชนายแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกมาเตือนอันตรายที่เกิดจากความเชื่อการนำเห็ดไปต้มกับข้าวสารหรือช้อนเงินเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเห็ดพิษหรือไม่ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดอาจเกิดความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้โดยที่ผ่านมาที่เชียงใหม่พบผู้เสียชีวิตปีละเฉลี่ย 4 รายและผู้ป่วยที่กินเห็ดพิษกว่า 1,000 รายพร้อมแนะนำอย่าไปเสี่ยงหากดูไม่เป็นจึงควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่าเพราะไม่คุ้มค่า ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงในพื้นที่จังหวัดพะเยาส่งผลให้น้ำในแม่น้ำหลายสายเพิ่มระดับและเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่บ้านเจดีคำบ้านดอนลาวและบ้านบุญยืนตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำที่อยู่ติดลำน้ำลาวน้ำได้เอ่อเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนกว่า 60 หลังชาวบ้านต้องรีบเก็บของขึ้นที่สูงทางเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยอำเภอเชียงคำได้ร่วมกันเข้าสำรวจและเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งได้นำกระสอบทรายเข้ากั้นน้ำไม่ให้เข้าบ้านและช่วยประชาชนเก็บของขึ้นที่สูง ร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลากล่าวถึงการรับสมัครสวในพื้นที่จังหวัดยะลาตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาว่ามีผู้สมัครทั้ง 8 อำเภอจำนวน 186 คนในจำนวนนี้มีผู้ขาดคุณสมบัติ 26 คนที่จะต้องถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากส่วนหนึ่งยังเป็นสมาชิกพรรคการเมืองและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการสมัครผิดกลุ่มและยังมีกรณีที่เป็นสามีภรรยาลงสมัครในคราวเดียวกันด้วยนอกจากนี้ยังพบว่ามี 5 คนสอบกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามสอบสวนของทางกกต.ยะลาหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินการตามระเบียบกฎหมายต่อไป นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวชื่นชมสมาชิกวุฒิสภาทั้ง 40 คนโดยมองว่าเป็นการยื่นวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านที่ต้องทำแต่เมื่อฝ่ายค้านไม่ทำประชาธิปัตย์ก็ทำไม่ได้แต่สวกล้าทำเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเหตุผลที่จะทำและการตั้งบุคคลที่มีปัญหาเชื่อว่านายกก็รู้นายกไม่โง่ถึงขนาดไม่รู้นายกจึงต้องรับผิดชอบแต่เชื่อว่านายกคงเกรงใจจึงอาจตั้งไว้สัก 3-6 เดือนค่อยเปลี่ยนเพราะในอดีตยุคที่นายทักษิณเป็นนายกก็ใช้วิธีนี้เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาไม่ได้กังวลหลังถูกดำเนินคดีมาตรา 112 และบอกอีกว่าขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้พูดถึงข้อเท็จจริงได้นางสาวแพทองธารยังย้ำด้วยว่าอัยการสูงสุดที่ยื่นฟ้องในขณะนั้นถูกแต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติและให้ไปคิดกันเองว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่โดยส่วนตัวมองว่ามีการบิดเบือนความจริงตั้งแต่แรกที่ฟ้องจึงมั่นใจว่าไม่มีทางที่จะโดนคดีส่วนที่ลือกันว่าไม่เป็นไปตามดีลนั้นยืนยันว่าไม่มีดีลแน่นอน